สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่องวัวไทยพารวยเนาะครับมื้อนี้อยู่จังหวัดสารคามอำเภอนาเชือกเนาะครับ ตำบลสันป่าตองบ้านลันยา มื้อนี้เราก็สิมาถ่ายงัวกันเนาะ ถ้ามีคนสนสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวถิ่มไว้ใต้ลิงก์เนาะ ก็สนใจติดต่องัวได้ครับมีอยู่สองตัวเนี่ยของเพิ่น ผมก็ มาถ่ายเบิ่งครับ ถ้ามีคนสนใจ ตัวนี้โค้งทองนะครับ เดี๋ยวเราสิไปถาม เจ้าของเพิ่นเบิ่งเนาะว่ามันท้องหรือบ่ท้อง แต่ตัวเพิ่นบ่รู้คือกันครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวเพิ่นก่อนครับ นี่ครับ ตัวนี้เนาะ ก็พอดีอยู่ครับ ใช้ได้ครับ งัวแม่ครับมีแต่งัวแม่ครับ นี่ครับ ไปหาเจ้าของงัวก่อนนะครับเรา
กี่อย่างเหรอ
สวัสดีครับพ่องัวตัวนี้ได้มาจั่งใดเนาะ
โอ้ งัวตัวนี้เป็นงัว อยู่กับพื้นที่ งัวเข้างัวหลัก
อ๋อแล้วท้องบ่เนาะครับ ตัวนี้
ท้องได้ ห้าเดือน
ห้าเดือนเนาะ
ท้องได้ห้าเดือนแล้ว
ทับหลอดบ่ครับ หรือ ทับโตครับ
ตัวนี้ทับตัว ตัวนี้ทับตัว
ตัวนี้ขายบ่ครับ
ก็ขายอยู่ขั้นใดราคาขั้นใดราคาขายอยู่
ห้องจักบาทครับ
ตัวนี้ก็ อยากได้จากสี่หมื่น
สี่หมื่นเนาะ
ตัวนี้สี่หมื่น
แล้ว
ขั้นใดราคาที่ขายอยู่
ตัวนั้นล่ะครับ
ท้องได้ห้าเดือนแล้ว
พาไปเบิ่งตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ มัน ท้องบ่เนาะ
ตัวนี้ ทับหลอด ได้เดือนหนึ่ง
ผ่านรอบไปครับ
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
ทับหลอดบ่ครับ หรือทับโต
ทับหลอด ทับหลอดลูกบักตองเก้า
ตองเก้า
ตัวนี้ลูกบักตองเก้า ราคาทับหลอดราคาสองพัน ลูกบักตองเก้า
ขาย ขายบ่ครับตัวนี้
ตัวนี้ขั้นได้ราคาก็ขายคือกัน
ว่าเท่าใดเนาะครับ
ตัวนี้ก็ ที่ว่าจากสี่สิบสาม
สี่สิบสามเนาะครับ
งั้นตัวนี้มันเตีย
ตัวนี้ได้มาจั่งใดเนาะครับ
หุ่นมันดี นี่ก็งัวลูกคอก
หัวลูกคอก
อ่า ตัวนี้ก็หุ่นมันเตียโยก็งัวตัวนั้นอยู่
หุ่นใหญ่กว่ากันอยู่เนาะ
หุ่นใหญ่ก็กันอยู่ มันใหญ่ก็กันอยู่ อืม มันบ่เคยเห็น อ่า
งัวงามเนาะ
อ่า ขายอยู่พร้อมที่ที่ขายคันได้ราคา
ฝากเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ
เบอร์โทรก็
เบอร์หยังเนาะ จำได้บ่เนี่ย
เบอร์โทรก็จำ อิหยังวะ ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง
แปดสองเจ็ดหก
แปดสองเจ็ดหก ชื่อพ่อหยังครับ
งาน พอสุนทร
พ่อสุนทรเนาะ
บ้านลานหญ้า
บ้านลันยา
ตำบลสันปะตวงอำเภอนาเสียกจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
อยากได้ก็โทรมา
ติดต่อได้เบอร์นี้นะครับ บอกไปแล้ว
ติดต่อได้เบอร์นี้
นะครับ งัวงามดี ใครสนใจติดต่อได้เด้อ จบคลิปส่ำนี้ครับ ขอฝากกดไลค์กด
อืม
ซับสไครบ์
อืม
เป็นกำลังใจแหน่เด้อครับ